ตอนที่ 31 หลิวเซี่ย กางร่มย่ำกลางปักโคลนหนักหนึบเกาะเท้า สีเฟิ่งเหนียนยื่นมือฉีกหน้ากากระดับหยั่งราก ยัดเข้าไปในอกเสื้อ หน้ากากที่ซูซิวตั้งใจสร้างให้ ระดับเชื่อมปราณทาบและดึงออกได้ตามใจ หากดึงระดับหยั่งรากออกค่อนข้างเปลืองกำลัง ระดับลุวิญญาณหนึ่งแผ่น ซูซิวกล่าวว่าใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ส่วนระดับนวภาพ หากสวมแล้ว ต่อให้ทำลายโฉมก็ไม่อาจคืนสภาพสามส่วนของรูปโฉมเดิม ระดับหยั่งรากหนึ่งแผ่นใช้ได้ประมาณ 3-4 ครั้ง สีเฟิ่งเหนียนไม่ให้นักฆ่าเดนตายติดตามมาสักคน ทิ้งหุ่นเชิดไว้ตบตาที่จวนเปยเหลียงอ๋อง หลังเข้าสู่เปยหมั่งแล้ว ย่อมเลี่ยงไม่พ้นต้องห่วงสมบัติใช้หน้ากากอย่างประหยัดมัธยัสถ์สักหน่อย สังหารขั้นสอง6 คน สังหารขั้นวัชระ3 คน ดัชนีอัศจรรย์1 คน นี่คือเป้าหมายที่เขากำหนดแก่ตนเองในการเดินทางมาเปยหมั่งคราวนี้ ส่วนที่เลือกเมืองหลิวเซี่ยของหลงเยาโจเป็นจุดหมายปลายทาง เหตุผลเกินครึ่งก็คือมาเพราะเถาเฉียนจื้อ แม่ทัพประจันบานที่ทางแจ้งลดขั้นทางลับเลื่อนขั้นผู้นี้ ถูกราชสำนักเปยหมั่งจัดให้อยู่ในเมืองหลิวเซี่ยที่ควันไฟสงครามบางเบา ไหนเลยเพียงเหตุผลง่ายๆว่าให้เถาเฉียนจื้อห่างจากความขัดแย้งและบุญคุณความแค้นกับเชื้อพระวงศ์รุ่นหนุ่มสาวหลายท่าน ฮ่องเต้หญิงแห่งเปยหมั่ง ยึดครองบัลลังก์ในราชสำนักจับจ้องคิดเขมือบราชวงศ์หลีหยางซึ่งรวมชุนชิวเป็นหนึ่ง นั่งเหนือหันใต้ ลักษณะการราวพยัคฆ์กลืนกินหมื่นลี้ของจริงของแท้ ผู้ใดกล้ากล่าวว่าเถาเฉียนจื้อไม่ใช่เบี้ยลับสำคัญตัวหนึ่งที่นางวางไว้ โดยพุ่งหัวหอกมาทางโยโจแห่งเปยเหลียง แม้คนผู้นี้เป็นเพียงแม่ทัพยุทธใกล้เคียงขั้นสองแต่เถาเฉียนจื้อเป็นศูนย์รวมจิตใจของราษฎรทางชายแดนและสร้างแรงคุกคามในอนาคตต่อเปยเหลียงมากกว่าปกติ ขณะสนทนาเป็นการลับกับสีเซียวก็เอ่ยถึงชื่อของเจ้าเมืองคนใหม่ผู้นี้ กล่าวว่าสังหารเถาเฉียนจื้อหนึ่งคนเท่ากับสะบั้นสังหารทหารม้าเปยหมั่งในสมรภูมิ 3,000 คน บัดนี้รากฐานของเถาเฉียนจื้อ ผู้ชื่นชอบการสังหารพลเกราะเปยเหลียงอย่างทารุณยังไม่มั่นคง สีเฟิ่งเหนียนจะไม่ลงมือได้อย่างไร จึงเลือกวันนี้ เถาเฉียนจื้อนับว่าตายในวันฤกษ์งามยามดี ทหารม้าคุ้มกัน20 กว่านายที่หนีกลับเข้าเมืองหลิวเซี่ย แม้เป็นกลุ่มมังกรไร้หัวแต่ด้วยประสิทธิภาพการจัดการทัพของเถาเฉียนจื้อย่อมจัดวางแหฟ้าตะข่ายดินไว้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนถอดหน้ากากแขวนดาบวสันต์วิเชียรเรียบง่ายไม่นับว่าสะดุดตา2 วันก่อนเขาเดินเล่นในเมือง ศึกษาผังเมืองหลิวเซี่ยอย่างปูโป่ง จึงไม่สัญจรไปทางประตูเมือง แต่เลือกบริเวณกำแพงเมืองที่พบเห็นผู้คนได้น้อย ปีนป่ายขึ้นไปดั่งมดโจมตีกำแพงเมือง ฝนยังคงตกกระหน่ำ เมื่อปีนถึงยอดก็กระโดดข้ามไป ร่อนถลาลงตรงฐานกำแพงเมือง ย่ำเดินบนตอกเล็กแคบร้างผู้คน นอกจากเถาเฉียนจื้อแล้ว เมืองหลิวเซี่ยยังคงมียอดคนอยู่อีก ทหารม้าแบ่งเป็นกลุ่มเล็กออกอาละวาด ประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างชาญฉลาด นอกละหลวมในเข้มงวด ไม่สร้างความหวาดกลัวแก่ชาวบ้านในเมือง สำหรับระดับการตรวจสอบไล่ล่าเช่นนี้ สีเฟิ่งเหนียนเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างสมความภาคภูมิ ย่อมหลีกเลี่ยงอย่างสบาย ถึงขั้นยังไปซื้อซาลาเปาร้อนกลหนึ่งเข่ง จากร้านโจจี้ให้ตามสัญญา ไม่เกินหนึ่งชั่วยามครึ่ง นับตั้งแต่ออกจากจวนเว่ยจนถึงตอนกลับมา ห่างจากเวลาอาหารเที่ยงอีกครึ่งชั่วยาม ชนหนงคอยอยู่ภายในห้องตลอดเวลา เมื่อสีเฟิ่งเหนียนผลักประตู แม่นางน้อยผู้กำลังเบื่อหน่าย ฟุบเหม่อลอยที่ขอบหน้าต่าง ไม่รู้สึกตัว จนได้กลิ่นหอมถึงหันขวับมามอง เห็นคนชายสีตัวเปียกมาลอกมาแลก ในมือยังถือเข่งของกิน นางก็ตารื้นแดงโดยไม่มีสาเหตุ ช่างเป็นคิ้วตาไร้เสียงดีกว่าแววสำเนียงที่ประเสริฐนัก สีเฟิ่งเหนียน ไม่อาจตัดอารมณ์สนิทเสน่หาที่ก่อตัวขึ้นของนาง เอ่ยเย้าแย่ว่า อย่าคิดเข้าข้างตนเอง แค่ซื้อติดมือมาเท่านั้น เอาไปแบ่งกินกับชิวซุย ส่วนเรื่องเปลี่ยนเสื้อผ้า ข้าทำเองก็พอแล้ว จะได้ไม่ทำให้เจ้าหมดความอยากอาหาร เอ๊ะ ร้องแล้วหรือ อย่า คนนอกเห็นแล้วจะคิดว่าข้ากระทั่งเดรัจฉานก็ยังไม่สู้ คิดใช้ซาลาเปาเข่งเดียวหลอกพาเจ้าหนีกับเปยเหลียง นางสูดจมูกฟืดฟาด เห็นสีหน้าตัดสินใจแน่วแน่ของคนชายสี ก็ลังเลไปครู่หนึ่ง แต่พ่ายแพ้ให้แก่หนอนในท้อง ประคองซาลาเปาไปอย่างระวัง เดินถึงธรณีประตู ก็ชะไม้มองหนึ่งยิ้มร้อยพันเสน่ห์บังเกิด สีเฟิ่งเหนียนโบกมือไล่ จนนางวิ่งจากไปไกล ถึงงับปิดประตู ปลดดาบวสันต์วิเชียรวางบนโต๊ะ ล้วงหยิบคัมภีร์ดาบและหน้ากากที่ห่อมิดชิดออกมา ไม่ได้ถอดเกราะใยไหม เปลี่ยนเป็นชุดคลามอย่างบัณฑิตสะอาดสะอ้านสวมใส่สบาย เก็บของพกติดตัวกลับเข้าไปใหม่ ชนหนงคงกินซาลาเปาไปได้แค่ลวกๆ ก็ถูกชิวสุยที่รู้จักเรื่องควรไม่ควรดึงหูนำตัวกลับมา ช่วยกันปฏิบัติคนชายสีสางผมเผ้า ชนหนงส่งสายตาให้ชิวสุยตลอดเวลา ฝ่ายหลังถอนหายใจแผ่วเบา ถามว่า คุณชายสี วันนี้จะจากเมืองหลิวเซี่ยกับหลิงโจวแล้วหรือ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้าเอ่ยตามตรง เดิมทีท่านอาเว่ยอยากให้พวกเจ้าตามข้ากับหลิงโจวด้วย แต่ขอกล่าวล่วงหน้าไว้ก่อน ชายชาติอาชาในก่อร่างสร้างตัวยังไม่ได้ จะมีครอบครัวได้อย่างไร หันไปเห็นสองสาวใช้สบตากัน ช่างน่าเอ็นดูยิ่ง สีเฟิ่งเหนียนปล่อยหัวล่อลั่น ยังเชื่ออีกหรือ ข้าฐานะทางครอบครัวไม่ดี เลี้ยงพวกเจ้าไม่ไหว คิดว่าวิ่งมาเป่ยหมั่งสักหลายเที่ยว หาเงินได้แล้ว ค่อยรับพวกเจ้าไปหลิงโจวอย่างมีหน้ามีตา ชนหนงที่ช่วยหวีผมให้สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างหวาดหวั่น ชนหนงและพี่ชิวซุย เป็นงานเย็บปักถักร้อยดีดพินเดินหมากล้อมได้ ไม่ต้องให้คุณชายสีเลี้ยงดูก็ไม่เป็นอันใด ชิวซุยจิตใจละเอียดรอบคอบเป็นผู้ใหญ่กว่ามาก ลอบสายหน้าไปทางชนหนง ฝ่ายหลังสองตารื้นแดง ดังทำนบพัง คล้ายน้ำสะกระเพื่อม ไหวด้วยแรงลมวสันต์โศกาอาดูรต่อเนื่อง แต่กัดริมฝีปากอย่างน่าเอ็นดู ไม่เปล่งเสียงรำไห้ สีเฟื่องเหนียน แน่นอนว่าไม่นำสองสาวใช้กลับเปยเหลียง ต่อให้ในฐานะลูกหลานคนรับใช้ในจวนผู้ตรวจการยุทธภัณฑ์ก็ตาม ก็ไม่เหมาะ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงฐานะแท้จริง ที่ประหนึ่งสะอัศนี หลังก้าวเท้าเข้าไป ดีไม่ดีร่างแหลกกระดูกปนปี บัวทอง10ช่างอ่อนแอสองต้น เติบใหญ่ในสภาพแวดล้อมสงบเงียบเช่นนี้ถึงดี ย้ายไปปลูกกลางธารน้ำไหลเชี่ยว มีเพียงตกตายเร็วขึ้น มื้อกลางวันครั้งสุดท้ายในเมืองหลิวเซี่ย อาหารเลิศรสตื่นตาตื่นใจที่สุด คือหอยขมผัดพริกขิง หอยขมปักชิงเหม็งอวบดังเนื้อห่าน หอยขมกองพะเนินกลางจานหยกขาว น่าเสียดาย สมาชิกพรรคปลามังกรล้วนเป็นบุรุษหยาบกระด้าง อาหารคาวรู้จักเพียงแค่หมูวัวแกะ ไม่กระจ่างว่าหอยขมในฤดูเหล่านี้งมขึ้นจากบ่อโคลนธารเล็กในเจียงหนัน ส่งมาถึงเมืองหลิวเซี่ยทั้งยังเป็นๆ ยุ่งยากลำบากถึงขั้นใด ดีที่โต๊ะจัดเลี้ยงแต่ละตัวมีแกะย่างทั้งตัวคอยเสริม สมาชิกพรรคปลามังกรต่างกินจนปากมันแผลบ เสียอย่างเดียว วันนี้หลิวนีหลงประกาศว่าห้ามดื่มสุรา คุณหนูหลิวก็ทำการอย่างสุขุมขึ้นหลังเฉียวเสียงและกงซุนหยางจากไปแล้ว มีแนวโน้มรับภาระยิ่งใหญ่ได้ ทุกคนในพรรคจึงยอมสยบทั้งกายใจ คราบน้ำตาบนสองแก้มของชนหนงไม่มีให้เห็นแล้ว แต่อารมณ์ยังหดหู่ กลับเป็นชิวสุยยังคงอ่อนละมุนรอบคอบ ค้อมเอวยืนข้างกายสีเฟื่องเหนียน ใช้ไม้จิ้มฟันแคะเนื้อหอยขมวางบนจานทีละชิ้น จิ้งจอกเฒ่าเว่ยเฟิงเลี้ยงอย่างใจปั้ม ได้รับความสนิทชิดใกล้จากคนในพรรคแต่แรกแล้ว รู้ดีว่านายท่านเว่ยมั่งมีบารมีไม่สามัญ เป็นข้าบดีใหญ่กล้าได้กล้าเสีย หลังลงหลักปักฐานมั่นคงในเปยมัง ย่อมตาสูงเหนือศีรษะ ไม่เช่นนั้น หลายคนล้วนอยากกราบไหว้เป็นพ่อบุญธรรมได้อาศัยร่มบารมี เดิมทีคนในพรรคปลามังกร ขัดหูขัดตากับที่มาที่ไปไม่กระจ่างของคนแซ่สี บัดนี้แน่ชัดว่ามีสายสัมพันธ์กับนายท่านเว่ย หลายคนไม่กล้าและไม่สนใจจะงัดข้อกับคนแซ่สีอีก เริ่มขบคิดว่าขากลับจะตีสนิทเพื่อชดเชยความห่างเหินตอนขาขึ้นเหนือมาอย่างไร เว่ยเฟิงยิ้มตาหยีแทบปิดกล่าวว่า หลานชายกินผัดเผ็ดหอยขมก็เหมือนดื่มสุราเก่า ต่อให้ยมบาลมารับตัวก็ยังไม่ยอมไป ผัดชิงหมิงจานนี้ ไม่อาจนับว่าเป็นอาหารเลื่องชื่อแต่ในเปยมัง ยากลิ้มลองรสชาตินี้โดยแท้เจ้าลองชิมดู อาจเพราะเห็นเขาเป็นหลานชายแท้ๆ จึงไม่เกรงอกเกรงใจต่อไป เว่ยเฟิงหันไปยิ้มพลางเอ่ยกับหลิวหนีหลง แม่นางหลิว คนแก่อย่างข้าขอเอ่ยสักคำ หากต้องการเงินสดจะให้คนนำไปส่งที่รถ จวนเว่ยมีพวกพอมีฝีมืออยู่บ้าง คมกันส่งได้ไม่กล้าคุยโต พวกขี่ม้าสัก20คนยังพอเจียดออกมาได้ หลิวหนีหลงยิ้มพลางส่ายหน้า ขนเงินหลายหมื่นตำลึงเดินทางตามชายแดนเสี่ยงอันตรายจนเกินไป หลายวันมานี้พรรคปามังกรล้วนมีท่านผู้เฒ่ารับรองดูแล สิ้นเปลืองไปมาก ไม่มีหน้าให้ท่านเหนื่อยใจอีก หลิวหนีหลงเชื่อใจท่าน และเชื่อใจร้านแลกเงินที่ดำเนินการระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง เว่ยเฟิงลูบเครายิ้มแต่ไม่เอ่ยคำ หลิวหนีหลงชูจอกขึ้น หลิวหนีหลงไม่กล้าดื่มมากแต่สำหรับท่านผู้เฒ่ารู้สึกเคารพหมื่นส่วน ขอดื่มคารวะท่าน3จอกแทนพรรคปลามังกร ท่านผู้เฒ่ารับคารวะก็พอ นางดื่มรวดเดียว3จอกไม่หกกระเซ็นสักหยด เว่ยเฟิงจิบไปคำเล็กๆแล้ววางจอกกลับไม่มีผู้ใดคิดว่าชายชราวางมาด หลายวันมานี้ นอกจากอาศัยใช้ชีวิตสุขสบายในจวนเว่ย ยังฟังเกร็ดประวัติมากมายของนายท่านเว่ย สนุกกว่าเรื่องที่นักเล่านิทานในโรงน้ำชาเล่าเสียอีก ฝนซาลมจาง บนท้องถนน ชาวบ้านที่ออกไปไหว้สุสานมีมากขึ้น ขามารถม้าหนึ่งคันพร้อมสินค้า มีกงสุนหยางแห่งสีสู่พร้อมธนูเขาวัววางข้างขา ขากลับมีเพียงสีเฟื่องเหนียนซึ่งปลดดาบวสันวิเชียรวางไว้ที่มุม ก่อนขึ้นรถ คำนับตามมารยาทพิธีของผู้ด้อยอาวุโสแก่เว่ยเฟิง คราวนี้ฝ่ายหลังไม่ฮึดฮัดโมโห ยิ้มรับอย่างเปิดเผย มองพักปลามังกรยิ่งเคลื่อนไหวจากไปไกลทุกที เว่ยเฟิงก็เก็บสายตากลับมา เหลือบมองชุนหนงและชิวซุย สองสาวใช้ที่มอบออกจากมือไปไม่ได้ปราดหนึ่ง ก่อนขมวดคิ้วอึมครึม ริมฝีปากขยับเล็กน้อย คลุมเครือไม่ชัดเจน ไม่ทราบนายท่านกล่าวสิ่งใด ขบวนเคลื่อนผ่านประตูเมือง สีเฟื่องเหนียนซึ่งไม่ได้แขวนดาบวสันวิเชียรเป็นฝ่ายลงจากรถ เอกสารนำทางของพรรคปามังกรครบครัน ยามรักษาการประตูเมืองที่ลอบเพิ่มกำลังพลมากขึ้นพลิกเปิดบันทึกการเข้าเมือง เทียบไปทีละคน พิสูจน์ตัวตนไม่ผิดพลาดถึงปล่อยให้เดินทาง ห่างจากเมืองไป100 ก้าว สีเฟื่องเหนียนที่จูงม้าย่ำเดินหันไปมองบนกำแพงเมือง เห็นสตรีคาดหน้าผากด้วยขนเตียวยืนเคียงคู่กับสมุนในชุดแพร นางทำท่าปาดคอใส่อย่างอำมหิต สีเฟิ่งเหนียนเพียงยิ้มในหน้า อยากแย่งกันตายในวันชิงหมิงนี่หรือ เมืองหลิวเซี่ยหรือ รั้งอยู่หรือ นาทีนี้ สีเฟิ่งเหนียนถึงกับคิดชักดาบออก กะโหลกของท่านหญิงพร้อมสายรัดเอวหัวเซียนเปย คล้ายว่าไม่เบาไปกว่ากะโหลกของเถาเฉียนจือ
岁月催人老。